โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรุนในช่อง เฮียริช สวิตเซอร์แลนด์ X.4 กันอีกเช่นเคยครับกับหน้าเกมดอกซากุระผีเสื้อเพื่อนครับหรือว่าเกม Butterfly นะ ไม่ได้เล่นในช่วง Lucky Time แต่อย่างใดเดี๋ยวก่อนก็เล่นบังให้ดูกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันเพื่อนครับนะ อันนี้เป็นกลุ่ม Lucky Time Lucky Time กลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกไม่ได้แตก 100%ของแบบนี้ไม่ได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมจะเป็นกลุ่มพูดคุยด้วยครับใครเล่นเกมใครแตกเกมไหนกันอยู่จะพามาโชว์กันแบบนี้นะ ใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ดีมันอยู่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆทุนครับใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกได้คลิปกันบางปักหมุดไว้ให้บรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ครับ มา แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับทุกคนครับมา bye bye แบบนี้มาดูกับเกมปั่นมันจะไหวไหมบ้างครับยังไงก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยตอนนี้บังจัดกิจกรรมแจกแล้วไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่ช่องบังนูรูนNo.1เพื่อนครับคลิปล่าสุดเป็นคลิปสาวถ้ำแจก20รางวัลไปดูคลิปให้จบแล้วจะได้ร่วมกิจกรรมมารอบมีทุนโย 20,000 กว่ายัดอยู่ที่ bet 200นี่แหละเดี๋ยวค่อยๆไต่ bet ไปแล้วกันนะครับมาดูว่าจะได้ดู free spin หรือเปล่า เกมนี้ตีเด็ดบางว่าอยู่ที่ free spin นะ มาดูว่าจะได้ดู free spin หรือเปล่าเพื่อนครับ เฮ้ย2ตัวแล้ว3ตัวเข้าฟรีนะ มาดูจะมีวายลายนอกสวยๆหรือว่าดอกเข้าฟรีเราเห็นบ้างไหมเพื่อนครับนะ ยังไงล่ะมีวายมีคำนวณต่อเนื่องไหม อุ้ย scatter 2ตัว เอาหน่อยเพื่อน วายมีต่อเนื่องมีลายไหม ไม่มีลายต่อเนื่องว่ะ ต้องลุ้นให้วายลงสวยๆนะครับแล้วจังหวะ combo จะยาวๆเลยนะตัวคูณขยับไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วยิ่งใน free spin ไม่ต้องพูดถึงจังหวะที่ไหลๆมันครับโหดมากเกมนี้นะ มาดูว่าวันนี้จะได้ดูดอกสวยๆไหม โอ้ scatter 2ตัวอีกแล้ว อันแน่ อันแน่ เน้นว้าวว่ะ เน้นว้าว scatter โผล่มา2ตัวเหมือนเดิมนะครับ มาดูเกมปั่นวันนี้จะมีดอกพลิกเหมือนเมื่อเช้าหรือเปล่ากันครับ เมื่อเช้าใครเห็นก็ว่าหลับ กลับมาแตก 17,000 เฉยยังไงเพื่อนมันต้องมาแล้วแหละตัวเดียวมาก่อนอยากดู free spin ในเพื่อนปั๊บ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 หยุด มาดิคนมันทำดี มาดิมาดูว่าจะจ่ายหรือเปล่ามันครับใน free spin โมมามีแสงหมานไปไอ้เพื่อนดอกแรกมาแล้วโอเคมีดอกไม้ต่อเนื่องแน่นอนมันครับแบบนี้ สวย มีต่อเนื่องไหม โอ้ ขอวายลงเดียว2-3ตัวมาหน่อยเพื่อน โอ้โห2ตัวแต่ไม่มีอะไรคำนวณไอ้ยา โอเคมีดอกทิวลิปต่อเนื่องมันครับสวยมีอะไรต่อไหม อึ๊บ อัลละมะอัลละมะ แล้วก็ เอ้ย กุหลาบแล้วก็มีอะไรต่อไหม งานเครืออีกแล้วครับท่าน งานเครืออีกแล้วครับท่านเข้าฟรีเบส200จ่ายมา 2,400 บาท แบบนี้บอกเลยว่ายาวๆแน่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยข้างบนอีก2ตัว ยังไงยังไงมีไหม มีไหม เอ้ยเอ้ย อย่าเพิ่งด่วนสรุปเพื่อนครับถ้ายังเกมยังไม่จบสำหรับเกมนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ มาดิ คูณ10 60อันไหนวะอ๋อคูณ10ยังไปไม่ถึงดีเมื่อกี้ ปึ๊บ เฮ้ยมีไว้ข้างบนว่ะมีลายไหม มาเดี๋ยวก็รอบนี้ก็เปิดเทอร์โบต่อเนื่องมันครับ ไป30รอบเหมือนกันนะ เมื่อกี้เข้าฟรีเร็วแต่ว่าไม่จ่ายเสียดายมากเลย เอ๊ะมีบรรนุอ๋อไม่มีนี่หว่า ดูปิดก้าน อย่าลืมนะครับตอนนี้บางจัดกิจกรรมแจกที่ช่องบังนูรูนเพิ่งจัดไปวันนี้เมื่อตอนเที่ยงนะไปร่วมกิจกรรมกันได้บ้างครับ เฮ้ยเฮ้ยเปิดเทอร์โบไม่จ่ายเลยเว้ย มาหน่อยกุหลาบสวยมีอะไรต่อไหม ปึ๊บ งานแน่นงานแน่น ยังไงต่ออีกดอกหนึ่งสวยดิมีอะไรต่อมีอะไรต่อไล่ไล่ มีอะไรต่อ โอเคโอ้โหวายไปอยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหน้าสวยเลยนะ จังหวะค้างคูณ10ยังไงล่ะ ลาบา scatter 2ตัว ลายมันแปลงแต่ตัวคูณมันยังไปไม่ถึงไหนไงเพื่อนโอเคมาปีเตอร์โบนครับขึ้นขยับมาสักเป็น240ก่อนแล้วกันนะ ขอไปเรื่อยๆวันนี้ ต้นเดือนอยู่อย่าเพิ่งรีบ ต้นเดือนขออนุญาตชิวๆก่อนแล้วกันเพื่อนครับอุ้ยสวยโอ้โหตัวคูณยังน้อยอยู่อ่ะ มีอะไรต่อไหมข้างบน เสียดายวาย เอาหน่อย ดอกกุหลาบข้างบน สวย วืบ โอ้ ไหนล่ะบ่าว อุ้ย เริ่มเบา เริ่มเบา เสียดายเมื่อกี้เข้าฟรีมันครับมันจ่ายน้อยไปหน่อยนะ ยังไม่มีดอกสวยๆเลย จบซะแล้ว ยังไงมีข้างบนต่อไหม มีอะไรต่อไหม ไม่มี โอ้โหมันจะเข้าให้อีกไหมวะเพื่อนครับ มีวายข้างบนปึ๊บแต่ไม่มีลายว่ะ มาเถอะมาเถอะเพื่อนเล็บมาหน่อยเล็บมาหน่อยเล็บมาหน่อยหยุดอันละมาบน อุ้ยวายสวยว่ะวายสวยมาดูดอกนี้กันก่อนเพื่อนครับยังไงมีกุหลาบตัวแพงไหม เอ้ยโอ้โหจบ จบเลยจบเลย โอ้โหลายไม่เลยแพงว่ะเพื่อนครับลายไปไม่แพงนะ ถือว่าน้อยมากเพื่อนครับอยู่วายคู่แบบนั้นแล้วก็คำนวณแค่นั้นนะถือว่าน้อยมากเพื่อนครับ ยังไง มีอะไรต่อ เบาๆข้างบน หนูสวย สวยสวยสวยเท่าไหร่ มาแล้วว่ะแตกนอกหนึ่งดอกโกในเพื่อน 3,000โอเค นั่นแหละต้องลุ้นจังหวะแบบนั้นแหละเพื่อนครับต้องลุ้นแบบตัวแพงๆคอมโบยาวๆนะ ในจังหวะอยู่คูณ10แต่ข้างในจะเป็นคูณ20คูณ15ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพื่อนครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเทอร์โบเหมือนกันเพื่อนครับ30/30ในแต่ละบิตนะ ขอฟรีสักดอกดิเพื่อน ขอฟรีซ้ำมาสักดอกดิเพื่อน โอ้ ปึ๊บเมียนุต่อไม่มีว่ะ มีวายเพื่อนครับสวยมีอะไรต่อไหมไม่มีอีกแล้วเหรอ โอ้เบาๆโอ้นู่นข้างบนมีอยู่ข้างบนมีอยู่ลงไปเดียว3ตัวมาสวย มีใบไม้ไหมเพื่อนใบไม้แถวแรกไม่มาว่ะ ไอ้คูณเริ่มไหลนะ โอเคมีดอกไม้ โอ้โห บางเคยได้แบบวายอยู่แบบเต็มกระดานแบบ3แถว4แถวเลยเพื่อนครับน่าเคยได้ขนาดนั้นเลยนะ แต่ก็นานมากแล้วเพื่อนครับโอเคมีดอกไม้ข้างบนต่อเนื่องสวย มีดอกกุหลาบไหมไม่มีว่ะ เฮ้ย scatter อยู่ไหน มาดิได้ดู free spin ต่อเนื่องไงเพื่อนได้ดู free spin ต่อเนื่องมาดูว่าจะจ่ายหรือเปล่าไอ้เพื่อนมาขอแล้วว่าโมมามีแสงมานๆไปเพื่อนครับดอกแรก วายอยู่สวยนะ ไอ้ยาไม่ไหล เฮ้ย มีข้างหลังอีกนิดนึงครับ โอ้โหแต่มันลายไม่ไหลเลยว่ะ เอาหน่อยเร็ว โอ้โหเพื่อนฟรีเบท240นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีไวข้างบนลงมาหนึ่งตัวสวยขออะไรๆมีดอกไม้ข้างบน3แถว มาว่ามาว่า ปังยังไงเพื่อนกดอีกหนึ่งชุดสวยดีดอกนี้เพื่อนกู25ปั๊บปังยังไงต่อเพื่อนโอ้ โห โอ้โหมันมาให้ดอกสุดท้าย มันมาให้เอาดอกสุดท้ายเพื่อนครับได้มา 10,944 บาทตัวคูณกำลังขยับเป็น25เพื่อนครับ โอ้โหเสียดายเกือบจะมีดอกหนักๆเลยที่จริงเพื่อนครับ ถ้ามันมาเร็วกว่านี้สักนิดนึงแล้วก็มีลายคำนวณให้เราแบบลงวายลงมาเชื่อมอีกสักหนึ่งชุดนะ จังหวะคูณ25เพื่อนครับ โอ้โหเสียดายว่ะ เกือบจะสุดแต่ไม่สุดว่ะ โอ้ย เสียของเลยเว้ย มีอะไรต่อไหม มาว่ากันต่อเพื่อนครับ ทุน 20,000 ของเราเข้าฟรีไปแล้ว2รอบตอนนี้กลับมาอยู่ที่เดิมเลย <laughs> เข้าฟรีเบสสูงๆไป2รอบตอนนี้ยังไม่แตกเลยเพื่อนครับยังอยู่ที่เดิมเลยนะทุน 20,000 โอเคมาขึ้นมาเป็นเบส280ขออนุญาตเทอร์โบยาวๆเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะได้แบบไม่ต้องยาวจนเกินไปเพื่อนครับมา รอบนี้ขอ30หมุนแล้วก็เปลี่ยน bet 30หมุนแล้วก็เปลี่ยน bet ไม่แตกแตกให้หมด มา มีอะไรต่อเนื่องไหม สวย ข้างบนมีดอกไม้ต่อเนื่องลงมาดิลงมาดิคูณ5 หาง ไหล อุ้ย ไม่ไหลเท่าไร ไหลแต่ลายมันไม่แพงมันครับวายมันลงมาแค่ตัวเดียวเองนะ ปึ๊บ ต้องอยู่แบบวายแถวเดียวกัน3ตัวแล้วก็อยู่ข้างบนสักตัวแบบนี้คือแน่นแน่นอนนะครับมันจะคำนวณให้ทุกแถวข้างหน้าจนไปถึงแถวหลังเลยนะ แต่นี่วันนี้วายมันยังมากักกักมากเลยเพื่อนครับ วายมันยังค่อนข้างจะกัก มาดูว่าจะไปจบที่เบสไหนบ้างครับ อุ้ยวายแบบนี้แหละปึ๊บตัวเพลงมาสวยมีอะไรต่อใบไม้เต็มกระดานในเพื่อนงานใหญ่งานใหญ่ใจต้องนิ่งมีหรือเปล่าปึ๊บ งานหยาบงานหยาบลำมาเอ้ยมาเอ้ยมา กลับมาที่20,000อีกแล้วกลับมาที่20,000อีกแล้วเพื่อนครับเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน โอ้กำลังสวยเลยเพื่อนครับมาขึ้นมาต่อเป็น320มีสักดอกดิวะ ต้องสุดสักดอกดิเพื่อน ตอนนี้เข้าฟรีไปแล้ว2รอบนะ ยังไงต่อ มาดูกันปึ๊บ ยังไง โอ้ ยังไง วายข้างบนสวยลงมา มีอะไรต่อไหมล่ะ ลงมาหนึ่งบรรทัดสวย เป็นคูณ5กับอย่าเป็นคูณ10มีซ้ำอีกหนึ่งตัวไม่รู้มีลายหรือเปล่ามาว่ะ มีอะไรต่อไหมโอ้หมดแล้วอ่ะวายหมดแล้ว คูณกำลังไหลไปครับ 3,000 กว่าเลยนะ โอเคมีดอกไม้ สวย มีอะไรต่อไหมข้างบนโอ้ย เฮ้ยวายเริ่มมาดีนะ ลายเริ่มจะคำนวณดีเพื่อนครับ ก้าวเร็วลาวไอ้เพื่อนก้าวเร็วลาวก้าวเร็วลาวไอ้เพื่อนก้าวเร็วลาวมาดูกันเพื่อนครับเข้าฟรีรอบที่3แล้วตอนนี้อยู่ที่เบส320ว้าวไป2ว้าวไป3ว้าวไป4เอาว้าวไป5อุ้ยวาย3แถววาย3แถวไอ้เพื่อนครับนี่เลยดอกที่รอคอยบอกไว้เลยอุ้ย ไอ้ชา ไอ้ชา เอจาชาจ้าจ้าจ้าอันน้อยแม่ มาดิวะ นี่มันครับคัมโบมาอย่างที่บอกว่า3แถวมันต้องแบบนี้เพื่อนครับ ดอกเดียวหมื่นกว่า มีอีกไหม อึ๊บ สุดท้าย โอเคดอกนี้ได้มาหมื่นกว่าเพื่อนครับ ถือว่าใจได้เข้าฟรีขนาดนี้ถือว่าใจได้ไอ้เพื่อนครับ มาดูจะมีอีกหรือเปล่าขอไปถึง40,000ลึก แต่นอกอะไรก็ได้เพื่อนครับ วายมา2ตัวสวย นูดอกไม้นูต่อเนื่อง แล้วก็มีแถมไหม คูณ10แล้ว ไม่มีแถมว่ะโอ้โหเว็บวายข้างบนเมื่อกี้3ตัว ดอกไม้สวย มา โอ้โห มันต้องคู่กับวายมันครับจะได้ขยับแบบเร็วๆนะ โอเคมีวายลงมา2ตัวเพื่อนสวย มีอะไรต่อไหม ดู scatter มาขวางว่ะ ไม่สุดอีกแล้วถ้าแบบนี้ โอ้โหดูดิ ข้างหน้าเป็น scatter หมดเลย โอเคมีดอกไม้ลงต่อเนื่อง จังหวะนี้เราวายลงนะเพื่อนสวยเลยนะไม่ลงว่ะ โอเคมาขึ้นมาเป็น bet 360โอ้โห นี่มันเอาทำเล่นไปเข้าฟรีเกือบทุก bet เลยนะ <laughs> เข้าฟรีไป3รอบเพื่อนครับ โอ้2ตัว แต่ก็ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่บ้างครับการเข้าฟรีแต่ละครั้งนะ มันจ่ายแค่แบบดอกหนักดอกเดียวที่เหลือคือว่าวทิ้งหมดเลยนะ3ครั้งที่ผ่านมาคือแบบมันจะให้แค่ดอกเดียวที่เหลือคือว่าวทิ้งหมดเลยว่ะเพื่อนครับ ถือว่ายังไม่สุดนะถ้าแบบนี้นะ ยังไง มีอีกไหม ปึ๊บ มีอะไรต่อ เบาๆ โอ้จบอีกแล้ว มา เบส400เราไม่เล่น เบส400เราเบื่อแล้วเราไม่เล่นมา ถึงเวลา อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งไงเพื่อน ดอกกุหลาบ มีอะไรต่อ มี อุ้ยสวยดอกใบไม้โอ้โหคูณ2เองว่ะ อุ้ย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 ดอกนี้แน่นนะแน่นนะนี่ดอกกุหลาบตัวเพลงมาด้วยว่ะ ยังไงเพื่อนสั่นดิกดิกเลยเหรอสั่นดิกดิกเลยเหรอ มาดิมาดิมาดิผ่านขออีกชุดหนึ่ง ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนรีบจบไปเกินนะ ว่ามันจะได้3จังหวะเพื่อนครับของแต่ละรอบนะ ของแต่ละตัวจะคำนวณได้3จังหวะเพื่อนครับ มันต้องลงแบบพอคำนวณเสร็จก็คือต้องลงมาซ้อนเลยจังหวะที่คูณเลยๆหยาบๆบอกเลยว่างานแน่นอนเพื่อนครับ ยังไง ปึ๊บแบบนี้เลยลงมาซ้ำแล้วก็ลงมาเพิ่มตรงนี้ต่อเดี๋ยวนะ ลงมาเพิ่มไหมมาดูกัน บึ๊บคูณ10แล้วเพื่อนครับ 9,000 คูณ15แล้วไอ้เพื่อนยังไงต่อโอ้โห อุ้ยอุ้ยเบ็ดมันสูงไง เบ็ดมันสูงไงเพื่อน จัดเบ็ดสูงมันแบบนี้แหละมาดูกันวาย2ตัวลงมาสวยจัดว่างานแน่นเหล่านี้เท่าไหร่งานแน่นเลยนะ ไม่ไหลเว้ย ต้องมีสักดอกแหละคอยดูเพื่อนครับบางว่านะโอเคมา ไอเรามันนักสู้ ใส่เบ็ดขนาดนี้เข้าฟรีขนาดนี้มันยังไม่จบได้ไงวะเพื่อนครับ มันยังไม่จบให้ได้ไงวะ ทำหลักเข้าฟรีขนาดนี้มันต้องเลิกได้แล้วนะ นี่ยังไม่ได้เลิกเลยเพื่อนครับ อุ้ย บึ๊บโอ้โหวายไม่ลง วายไม่ลงข้างหลัง มีอะไรไหม ดอกไม้เบาๆก็ใบไม้ต่อเนื่องเพื่อนครับ โอเควายลงมาเพิ่มข้างบนว่ะมีอะไรต่อเนื่องไหมเพื่อนโอเคมีดอกไม้ต่อเนื่องว่ะสวยคูณไหลอีกแล้วเพื่อนครับ 6,000 โอ้โหมันก็ไปไม่ถึงอยู่ดีเว้ย มันจบแค่นั้นทุกทีเลยว่ะดอกกุหลาบ แล้วก็ ดอกกุหลาบสีแดงไม่มี ส่วนมากจะเป็นโอ้ไม่อันนี้จะเป็นดอกบัวไหมครับไม่ใช่ดอกกุหลาบนะดูผิดยังไงล่ะ scatter อยู่ไหนล่ะเพื่อนอึ๊บ ผ่าด้วย น่าจะได้จบที่เบสพันอีกแล้วอ่ะเพื่อนครับ Scatter มันมา2ตัวบ่อยเกิน มันมา2ตัวบ่อยเกิน วาย2แถวมีดอกไม้ข้างบนสวยมีดอกบัวต่อเนื่องว่ะเฮ้ยงานแน่นไหมแน่นไหมล่ะจอร์ดแน่นไหมล่ะจอร์ด จอร์ดยังไม่แน่นว่ะโอ้โหจอร์ดไม่แน่นว่ะ มาเพื่อนครับ รอบนี้แหละคือคำตัดสิน ว่าจะอยู่หรือจะไปต่อมา จะจบหรือไปต่อมาดูกันเพื่อนครับ ขออนุญาตปิดเทอร์โบหน่อยนะ เบทพัน ขอ combo สักชุดเพื่อนครับได้เลือกเลยนะ มาแล้วมีอะไรไหมต่อดอกไม้ต่อเนื่อง ไม่มีอะไรต่อเลยเว้ย เพื่อนเอาหน่อยเร็ว สักชุดนี้เข้าฟรีลั่นๆมาก็ได้ <laughs> แต่งนอกอะไรก็ได้ มาเถอะดอกไม้ข้างบน มีต่อไหมไม่มีต่อว่ะ โอ้วายลงมาช้าเกิน ขอขึ้นเบทพัน เงียบเลย หยุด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  ลงมาเหลือสัก400พอ มันให้แค่ 35,000 มันขึ้นไปถึง2รอบแล้วนะ 35,000 2รอบแล้วนะ มันไปไม่ถึง 40,000 ว่ะ โอ้ โอเคมันครับตามนั้นนะไม่รอดว่ะสรุป จริงๆเราตอนที่ไปถึง 35,000 เราเลือกได้แล้วนะ แต่มันต้นเดือนเรามันต้องนักสู้มันต้องแบบต้องการความยิ่งใหญ่ก่อนไง ผลที่ตามมาก็จะเป็นแบบนี้มันเรื่องปกติเพื่อนครับของการเล่นสล็อต นะเดี๋ยวพอแตกทุกรอบก็หาว่ายูดแอดมิน พอไม่แตกก็หาว่าไม่มีฝีมือ เอาใจไม่ถูกเอาสไตล์ก็สไตล์มันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมวันนี้บางจัดกิจกรรมแจกอยู่ที่ช่องบังนูรูนNo.1ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกที่อีกสักเกมหนึ่งหัวค่ำๆบอกเลยว่ารอบค่ำโคตรเด็ดเพื่อนครับนะเดี๋ยววันนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเจอกันที่ช่องบังนูรูนNo.1อีกสักเกมนะครับเดี๋ยวพักก่อนแล้วกันนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจมากันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บางขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆบางรักครับก็ถือ เดี๋ยวรอบค่ำเรามาแก้ตัวกันไอ้เพื่อน